สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังเห็น UAE เอาชนะเวียดนาม 3-0 ในศึกฟุตบอลนัดกระชับมิตร U23 เมื่อวานนี้นะครับทีมชาติเวียดนาม U23 ได้เจอกับทีมชาติ UAE U23 โดยทีมเวียดนามครั้งนี้นะครับต้องใช้โค้ชคนใหม่ เพราะโค้ชคนเก่าอย่างคุณปาร์คฮังซอนะครับได้ลาออกจากการคุมทีมเวียดนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเอาชนะในศึกซี game ครั้งที่ 31 ได้สำเร็จนะครับผม ไทยเราก็ได้ที่ 2 ไปแล้วเนาะ พูดอะไรมากไม่ได้เศร้า <laughs> เลยทำให้ทีมเวียดนามนะครับต้องใช้โค้ชคนใหม่นะครับในการคุมทีม ซึ่งทำให้ครั้งแรกในการคุมทีมของเขานะครับ เจอกับทีมระดับเอเชียอย่าง UAE นะครับทำให้ทีมเวียดนามเนี่ยแพ้ไปอย่างถล่มทลายด้วยผลสกอร์ 3-0 เลยนะครับผมกินไข่ไปนะครับผมอ่ะ เอาละครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันดูนะครับว่าพวกเขาเห็นผลลัพธ์แล้วเนี่ย จะรู้สึกกันยังไงบ้าง ไปลองฟังกันดูเลยนะครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ ผมรู้ว่านี่คือการทดสอบระบบการเล่นของโค้ชคนใหม่ ถึงผลลัพธ์จะออกมาไม่ดี แต่พวกคุณก็ยังมีเวลาปรับปรุง เจอกันที่อุซเบกิสถาน ด้วยความเคารพจากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากันนะครับผม ไม่น่าเชื่อว่าทีมระดับจักรวาลจะแพ้ ความคิดเห็นต่อมาครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับผม เราทุกคนในกลุ่มประเทศอาเซียน สามารถมองเห็นความน่าหยิกของคนไทย ขณะที่พวกเขามาที่เวียดนาม และได้รับการต้อนรับและเสียงเชียร์อย่างอบอุ่น พวกเขาแสดงความดูหมิ่นต่อคู่แข่งทั้งหมดของพวกเขา และเมื่อพวกเขาแพ้ พวกเขามักจะหาข้ออ้างทุกอย่างเพื่อแก้ตัว เมื่อพวกเขาโกรธ พวกเขาจะดึงทีมที่เพิ่งชนะ พวกเขาออกมาและหัวเราะเยาะพวกเขา ขณะที่ทีมของพวกเขาเนี่ยเพิ่งแพ้ฮ่องกง หนึ่งในทีมที่อ่อนแอที่สุดในเอเชีย คือพวกกูก็ไม่ได้ดูถูกฮ่องกงนะ แต่มึงไปด่าเขาว่าอ่อนที่สุดในเอเชีย <laughs> มึงว่าพวกกูล้อเลียนคนอื่น แต่มึงไปด่าเขาโดยที่มึงไม่ได้สู้เนี่ยนะ โอ้โห โคตรย้อนแย้งเลยครับผม นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับผมมาลองฟังกันดูครับ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า U23 ของไทย กับทีมชุดใหญ่ของฮ่องกง ก็เหมือนกับเอาเด็กมาเจอกับผู้ใหญ่ แพ้แค่ 0-1 ส่วน U23 ของเวียดนาม เจอ U23 ของ UAE เป็นผู้เล่นอายุเท่ากัน แต่ไส้แตกโดนไป 0-3 ความคิดเห็นต่อมากันครับ ทีมที่อ้างว่าอยู่เหนือระดับภูมิภาคแถบนี้และก้าวเข้าสู่ระดับเอเชีย ทำได้แค่นี้เหรอ ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับว้าวไม่น่าเชื่ออันดับหนึ่งอาเซียนจะแพ้ด้วยสกอร์ไกลขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ คนไทยกำลังดีใจกับสิ่งนี้ราวกับว่า UAE เป็นประเทศของพวกเขา ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ครับใครมีความสุข <laughs> เราเสียใจมากกับการพ่ายแพ้ของทีมระดับโลกอย่างเวียดนาม <laughs> ความคิดเห็นต่อไปครับผม UAE ต้องซื้อผู้ตัดสินแน่นอน ความคิดเห็นถัดมาไปลองฟังกันดู เวียดนามใช้ผู้เล่นแค่ U12 ไม่ต้องเศร้าไป และ UAE ต้องซื้อผู้ตัดสินแน่นอน ความคิดเห็นถัดมาครับผม นี่เป็นการสูญเสียที่มีค่าและสำคัญมากๆจริงๆ พวกเขาจะรู้จุดอ่อนของพวกเขาและรู้ว่าต้องทำอย่างไรสำหรับ U23 เอเชียนคัพ พยายามให้ดีที่สุดหนุ่มๆของเราสู้ๆ ความคิดเห็นถัดมาครับไปลองฟังกันดูเลย ฉันยืนหยัดเคียงข้างเวียดนาม ลองอีกครั้งอย่ายอมแพ้จากมาเลเซีย ความคิดเห็นถัดมากันครับผมไปลองฟังกันดูครับสู้ต่อไป ค่อยๆพัฒนาอาจจะช้าแต่ก้าวหน้าแน่นอน ความคิดเห็นถัดมาครับ UAE ยังแข็งแกร่งเกินไปสำหรับเวียดนาม ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ เวียดนามสามารถเอาชนะมันได้บางทีในอนาคตอาจเป็นไปได้ ความคิดเห็นต่อมากันครับ ว้าวฉันไม่เคยคิดว่า UAE แข็งแกร่งกว่าเวียดนามมาก่อน ความคิดเห็นต่อไปกันครับผมเคารพเวียดนาม ผมเข้าใจการแข่งขันกระชับมิตรหวังว่าไทยเวียดนามและมาเลเซีย จะแสดงได้ดีใน AFC U23 ความคิดเห็นต่อมากันนะครับผม อย่าตัดสินเวียดนามเร็วเกินไป บางทีพวกเขากำลังซ่อนอะไรที่แท้จริงอยู่ เจอกันวันที่ 2 มิถุนายนนะพี่ชาย ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับคนที่กำลังหัวเราะมันแปลกนะ เวียดนามเพิ่งชนะซี game เมื่อวานนี้เอง ความคิดเห็นถัดมากันนะครับผมประเทศหยุดลีกมาเป็นปีและดึงผู้เล่นมาเน้นที่ทีมชาติแต่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ความคิดเห็นต่อไปครับผม ช่างเถอะ เวียดนามยังคงดีที่สุดในอาเซียน อินโดนีเซียยังคงเป็นรองชนะเลิศในการแข่งขันใดๆ ความคิดเห็นต่อมากันครับผม นี่เป็นประสบการณ์ที่แพงสำหรับการเปลี่ยนแปลงบุคลากรใหม่ของทีมเวียดนาม มาเรียนรู้ ยิ่งแพ้ยิ่งเรียนรู้ สู้เพื่อเวียดนามยุคใหม่ แต่ก่อนพวกกูก็เคยคิดแบบนี้แหละ <laughs> จนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะ <laughs> ยิ่งแพ้ยิ่งเรียนรู้ก็แพ้ต่อไปนะไม่รู้จักจะชนะ ความคิดเห็นต่อมากันครับผม ไม่มีทางที่พวกเขาจะชนะได้ UAE เป็นทีมที่พัฒนาฟุตบอลไปไกลแล้ว ทีมในเหล่ากลุ่มประเทศอาเซียน ไม่มีใครที่สามารถชนะได้ ความคิดต่อไปกันนะครับผม อย่างที่รู้ทีม UAE ฝึกซ้อมโดยยุโรป ทีมหลักสำหรับ World Cup 2026 ปีนี้ฉันคิดว่าพวกเขาจะชนะ ความคิดเห็นถัดมาครับผม เวียดนามยังคงน่ากลัวในอาเซียน ความคิดเห็นต่อไป แพ้ก็คือแพ้ วันที่2เจอกัน ความคิดเห็นถัดมาครับผม ทีมระดับโลกจะแพ้ทีมในเอเชียได้ไง ความคิดเห็นถัดมาครับเป็นคอมเมนต์ของชาวไทยนะครับผม ที่อยากจะถามแฟนๆเวียดนามว่า พวกคุณคิดอย่างไรกับโค้ชU23 คนใหม่ของเวียดนาม ก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ กังวลนิดหน่อย แต่ขอเวลาดูมากกว่านี้ และก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์อีกครับ เราไม่กังวล และคุณรู้ไหมว่ามิสเตอร์พาร์คเตรียมที่จะออกจากเวียดนาม และเขาได้พัฒนาอะไรหลายอย่าง คนไทยไม่ต้องกังวลแทนเรา ความคิดเห็นต่อมากันนะครับ ฉันแค่ดีใจที่แฟนๆชาวไทยใส่ใจทีมเวียดนามมากขนาดนี้ เราก็ต้องใส่ใจเป็นธรรมดานะครับ ตอนที่เราไปเวียดนามเนี่ย ชาวเวียดนามก็มาเชียร์นะฮะเชียร์ให้แพ้นะฮะ แม่งเชียร์ทีมตรงข้ามเลย ความคิดเห็นต่อมากันครับผม ฉันเดาว่าเกมนี้เวียดนามอาจจะได้ลองแท็กติกใหม่ๆ จากโค้ชคนใหม่ ความคิดเห็นต่อมาครับ เป็นไปได้ไหมว่าทีมที่ดีที่สุดในจักรวาลจะแพ้ บอกฉันทีว่ามันไม่จริง และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมไปลองฟังกันเลยนะครับ ผมสนับสนุนให้เวียดนามเล่นสไตล์การโจมตีมากขึ้น มันไม่ง่ายเลย และบางทีก็แพ้หลายประตูในตอนนี้ แต่ระยะยาวเวียดนามจะพัฒนาไปไกลกว่าสไตล์รถบัสของคุณปาร์ค ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะมีทั้งคนรู้สึกเสียใจ คนสาปแช่ง คนยินดีคนนู่นคนนี่มากมายนะฮะกับคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะ <laughs> เป็นยังไงบ้างรู้สึกกันยังไงบ้างกับคอมเมนต์เหล่านี้นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยโอเคครับก็คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่กันนะครับผม